สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรา พบกับ Honda Civic e:Hev อาร์ เอส นะครับ ต้องบอกว่าเป็น All New นะนะครับ อ่ะทาง Honda ครับได้เล็งเห็นว่า อนาคตเนี่ยของเราจะต้องเน้นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันให้มากที่สุด นะครับ คันนี้ฮะ All New นะครับ Civic e:Hev อาร์ เอส นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ หรือเครื่อง สองพัน นะฮะ เป็นแบบ Full Hybrid นะครับ ซึ่งเครื่องยนต์เนี่ยจะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะ มอเตอร์ไฟฟ้าทำงานเป็นหลักถึงประหยัดได้มากที่สุดนะครับ ทำงานร่วมกันนะครับ เรียกว่าไฮบริดเนาะ ความเขาเรียกอะไรเหมือนกับ แรงบิดเนี่ย เขาจะทำได้เต็มที่ทำได้ดีในเวลาเร่งแซงนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะฮะ โอเค หลายๆคนเนี่ยได้พบกับ Civic ในงานแล้วนะครับ ที่เป็นไฮบริดเนาะ แต่ว่าวันนี้ครับเราจะมา create เนาะจะมาแนะนำในเรื่องของส่วนต่างๆ ให้แบบชัดเจนนะครับ เพราะว่าสเปคเนี่ย เรารู้กันแค่คร่าวๆเท่านั้นเองนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะฮะ ภายนอกครับ body เนี่ยต้องบอกว่าออกแบบมาด้วยแบบ เรียบหรูนะครับ แบบสปอร์ตด้วยนะฮะ อย่างแรกเลยครับที่มีการปรับเปลี่ยนออกมานะฮะ ล้อครับที่เป็นลายแบบนี้สีดำตัดกับสีเงินนะครับ เป็นขอบ สิบแปด นิ้วนะฮะ สวยสปอร์ตนะครับ รวมถึงดีไซน์ภายนอกครับ ที่มีชุดแต่งที่เป็นกระจกตรงนี้นะฮะ หูจับ ครีบฉลามนะครับ รวมถึงสปอยเลอร์ด้านหลังครับ นี่เลย แบบนี้ครับที่เป็นสีดำนะฮะ จุดหลักๆของตัวไฮบริดที่เป็นสัญลักษณ์ไฮบริดนะ อย่างแรกเลยครับโลโก้ครับที่แตกต่างจากรุ่นอื่นๆ ในเกรดอื่นๆนะครับ e:Hev จะมีเป็นโลโก้สีฟ้าแบบนี้นะฮะรวมถึงโลโก้ด้านนี้ครับ นี่นะฮะสังเกตได้เลยนะฮะถ้าเจอบนท้องถนนนะครับ ถ้าเป็นของ Honda จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ที่เป็นสีฟ้า นะครับ ดีไซน์ออกมาสวยฮะ ภายในนะครับรวมถึงด้านหลัง เดี๋ยวผมพูดถึงรอบๆก่อนแล้วกันเนาะโอเค ห้องสัมภาระท้ายครับ แบบนี้ฮะ กว้างขวางครับ ในรุ่นนี้เราจะไม่ได้มีเป็นยางอะไหล่ให้นะครับ แต่จะมีเป็นชุดปะให้นะครับ เพราะว่าเราใช้พื้นที่ด้านล่างเนี่ยในการวางแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ของเราเป็นแบบใหม่นะครับ เป็นแบบลิเธียมไอออนนะฮะ ซึ่งรับประกันให้ถึง สิบ ปีเลยนะฮะ ภายในนะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้สามารถพับเบาะได้แล้วนะครับ นี่ฮะ จะเป็นสลักด้านนี้ครับ สามารถที่จะดึงนะครับ แล้วทำการเปิดพับภายในได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเนาะว่าพับยังไงนะครับ กว้างมากเลยนะ โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปชมภายในกันดีกว่านะครับ ว่าจะมีความสวยงามแบบไหนบ้างนะครับ นี่ครับ สามารถที่จะพับเบาะได้แบบนี้โดยการดึงสลักจากด้านหลังนะครับ ก็คือแบบนี้เลยนะฮะ นี่ดึงลงมาแบบนี้ง่าย ๆเลยนะครับ แบบนี้ครับ เป็น หกสิบ สี่สิบ นะฮะ สามารถที่จะพับได้แบบนี้นะครับ ใช้พื้นที่ในการวางของแนวยาวได้มากเลยนะฮะ ต้องบอกแบบนี้นะครับ มือสามารถที่จะล้วงด้านหลังได้ เพราะว่าเขาทะลุนะครับ ไม่ใช่พับเบาะได้อย่างเดียวเนาะ โอเค แบบนี้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้ารถก่อนนะฮะ อ่ะ แบบนี้ครับ สมมุติว่าเรามีของที่วางนะฮะ เราสามารถที่จะวางทะลุออกมาได้ หรืออาจจะเป็นน้ำแข็งนะครับ ถังน้ำแข็งหรืออะไรก็ได้เนาะ อาจจะเป็นน้ำนะฮะ เราก็สามารถที่จะหยิบตรงนี้ได้เลยนะครับ รวมถึงภายในครับที่เพิ่มเข้ามาในรุ่นของ Civic นะฮะ Civic e:Hev อาร์ เอส นะครับ ก็คือ แอร์ด้านนี้ฮะที่เป็นแอร์ตอนหลังนะครับ ต้องบอกว่าคนที่นั่งด้านหลังเนี่ยเย็นฉ่ำแน่นอนฮะ อ่า รวมถึงฮะ ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้ครับเป็น สอง ช่องนะครับ ชาร์จได้นะฮะ สบายใจไม่ต้องพก power bank แล้วนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ โอเค ทีนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำในเรื่องของภายในด้านหน้านะครับ อ่ะ ของผู้ขับขี่นะครับ ต้องบอกว่าดีไซน์ออกมาเรียบหรูนะครับ แอบสปอร์ตนิดหน่อยนะ แบบนี้ต้องบอกแบบนี้นะครับ พวงมาลัยครับ สัมผัสแบบดีนะฮะ อ่ะ รวมถึงครับด้านหน้านะครับ แอร์สามารถที่จะแยกอิสระได้นะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ หน้าจอ Advanced Touch นะครับ อยู่ที่ เก้า นิ้วนะฮะ ในเกรดของ Civic e:Hev อาร์ เอส นะครับ ก็หน้าจอหน้าปัดตรงนี้นะ มาตรวัดตรงนี้ครับ จะอยู่ที่ สิบจุดสอง นิ้วนะครับ ถ้าเป็นเกรดรองลงมาจะอยู่ที่ อ่า เจ็ด นิ้วเท่านั้นนะครับ อ่า ต้องบอกว่ามีข้อแตกต่างกันนะครับ ระหว่างรุ่นนะฮะ แต่ว่าดีไซน์ตรงนี้ครับ เหมือนกันนะฮะ Wireless Charge นะครับ ด้านนี้นะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะฮะ สามารถที่จะวางมือถือได้นะครับ แล้วชาร์จไปได้เลยนะฮะ จะมีเฉพาะในเกรดของ อาร์ เอส เท่านั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ หน้าจอเครื่องเสียงนะครับ สามารถที่จะเชื่อมต่อ Apple CarPlay เนี่ย แบบไร้สายได้เลย ทั้งสองเกรดเลยนะ โอเค รวมถึงในเกรดของ อาร์ เอส ครับ นี่เลยฮะ ต้องบอกว่าเป็น สะดวกสบายนะครับ เป็น smart key card นะครับ ซึ่งมีแค่ใบนี้ใบเดียวครับ สามารถที่จะสตาร์ทรถได้นะครับ ขับขี่รถได้นะครับ ล็อกได้เช่นเดียวกันนะครับ จะมีในเกรด อาร์ เอส นะครับ Civic e:Hev อาร์ เอส เท่านั้นนะ ถ้าเป็นตัว อี แอล Plus นะครับ จะยังไม่มีนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ โอเค รวมถึงเทคโนโลยีต่างๆครับ ขออนุญาตนะ จะมีในเรื่องของ Ride Mode นะครับ ที่เปลี่ยนได้นะครับ สามโหมดเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของ brake hold นะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ ต้องบอกแบบนี้ brake hold เนี่ยผมต้องบอกว่า ในเมืองดีกว่าเนาะ ถ้าในเมืองครับ สะดวกสบายมากๆนะครับ บางทีเราขับรถไปเนี่ยติดไฟแดงนะครับ บางท่านเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ N หรือเกียร์ P หรืออาจจะเหยียบเบรกค้างไว้นะครับ ต้องบอกว่าเบรกโฮเนี่ยสะดวกสบายมากในยุคของเรานะฮะ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องเหยียบเบรกแล้ว ไม่จำเป็นต้องเอ่อเปลี่ยนเกียร์นะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะเปิด standby นะครับ เมื่อรถหยุดนิ่งครับ สัญลักษณ์จะขึ้นที่หน้าจอมาตรวัดเป็นรูป A นะครับ สีเขียวนะ เราสามารถที่จะละเท้านะครับ ออกจากแป้นเบรกได้เลย โดยที่รถจะไม่ไหลแล้วนะครับ ถ้าต้องการขับเคลื่อนล่ะทำยังไงนะฮะ สามารถที่จะเหยียบคันเร่งแล้วก็ขับเคลื่อนได้เลยนะครับ แบบนี้สะดวกสบายมากนะครับ ต้องบอกว่าเหมาะมากๆเลยนะฮะ มีทุกเกรดนะครับ ในรุ่นของ Civic อาร์ เอส และ อี แอล Plus นะครับ ต้องบอกแบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปแนะนำในเรื่องของตัวเครื่องยนต์ดีกว่านะครับ ด้านหน้านะครับ ไปชมกันเลยครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ ต้องบอกแบบนี้เนาะ เครื่องยนต์ตัวนี้ครับ จะเป็นระบบไฮบริดนะครับ ต้องบอกว่า full hybrid นะฮะทำไมถึงต้องเรียกว่า full hybrid นะครับ ต้องบอกว่าของเราจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนเป็นหลักนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยเป็นรองเท่านั้น ถึงประหยัดได้มากนะครับ ต้องบอกว่าสเปคตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่คือตัวจริงแล้วก็คร่าวๆที่เราจะบอกให้ลูกค้าได้รู้นะฮะ ว่าอัตราการกินน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ ขึ้นอยู่แล้วนะครับ โดยในรุ่นของ City เองเนี่ยก็ ยี่สิบหก เนาะประมาณนี้นะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แต่ City แต่ Civic ตัวนี้นะครับ ขอโทษฮะ Civic e:Hev ตัวนี้ครับ รับรองว่า ยี่สิบ ขึ้นแน่นอนนะครับ ประหยัดมากๆนะฮะ เครื่องยนต์ทำงานตอนไหน ไฮบริดทำงานตอนไหน หรือมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานตอนไหน เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ครับ ขับเคลื่อนในความเร็วต่ำ ต้องบอกแบบนี้เนาะ ความเร็วต่ำเนี่ยจะใช้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ เป็นหลักเลยนะฮะ เครื่องยนต์จะติดขึ้นก็ต่อเมื่อแบตเตอรี่ไม่เพียงพอนะครับ ต่อการขับเคลื่อน หรือต้องการเร่งแซงนะครับ ต้องเรียกว่า มอเตอร์ไฟฟ้านะฮะเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ประหยัดมากๆ ลูกค้าผมเนี่ยขับไปอย่างยังเป็นรุ่นก่อนเนาะ ขับไปที่ขอนแก่นครับ น้ำมันเหลือครึ่งถังเองนะฮะห้าร้อยกว่าโลครับ นิดหน่อยท่านเองนะฮะมอเตอร์ของเรานะครับจะมีทั้งหมดสองตัวนะครับก็คือเป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนหนึ่งตัวพร้อมกับ ชาร์จหนึ่งตัวนะครับชาร์จแบบไหนขณะที่เครื่องยนต์ติดเขาจะชาร์จขึ้นและเมื่อเราขับไป ถ้าเราเหยียบเบรกหรือยกคันเร่งนะครับจะทำการชาร์จเช่นเดียวกันครับ แบตเตอรี่เพียงพอเขาจะสลับการทำงานกับเครื่องยนต์นะฮะแบบนี้ มอเตอร์ไฟฟ้าเครื่องยนต์นะครับทำให้ได้ประหยัดจริงๆครับ รวมถึง แบตเตอรี่นะฮะเราต้องบอกว่าเราใช้กันไปยาวๆยาวๆเลยนะรับประกันให้ถึงสิบปีนะครับสิบปีตรงนี้ครับบางท่านเนี่ยลูกค้าใช้เนี่ยไม่ได้ถึงสิบปีอยู่แล้วนะครับก็เปลี่ยนแล้วเพราะฉะนั้นหมดกังวลในเรื่องของปัญหาแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ ดีฮะรับประกันให้นะครับอ ตอนนี้ครับเราจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับช่วงเดือนมิถุนายนนะครับต้องบอกนี้ยังไม่ได้มีวันที่แน่นอนนะครับเครื่องยนต์ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนในเรื่องของระบบไฮบริดนะครับเราจะรับประกันให้ถึงห้าปีนะครับระบบไฮบริดนะห้าปีครับ ประมาณนี้ฮะถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจที่จะทดลองขับหรืออะไรเงี้ยอาจจะต้องรอรถที่เปิดตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้รู้ว่าระบบเครื่องยนต์แรงบิดเนี่ย ไปได้ถึงไหนนะครับและทำไมถึงได้ประหยัดขนาดนี้ประหยัดจริงไหมนะครับเดี๋ยวเรารอเปิดตัวจริงนะฮะ Honda Civic e:Hev นะครับเราเปิดตัวทั้งหมดสองเกรดนะครับก็มีจะมีในรุ่นของ e:Hev อี แอล Plus และ e:Hev อาร์ เอส นะครับทั้งหมดสองเกรดนะครับราคาเนี่ยเราจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับแต่ตอนนี้ราคาเราบอกได้คร่าวๆก็คือ ตัว e:Hev นะครับ อี แอล Plus เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น ไม่เกินนะครับและในเกรดของ e:Hev อาร์ เอส นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่น ไม่เกินนะครับประมาณนี้นะฮะทั้งสองเกรดครับจะต่างกันเนี่ย ต้องบอกว่าจะมีในเรื่องของ Smart Card Key นะครับ Smart Key Card นะครับแล้วก็ในเรื่องของชุดแต่งนะครับก็คือดีไซน์ภายนอกนะครับที่เป็นกระจกสีดำสปอยเลอร์สีดำอะไรเงี้ยครับที่มีในเกรดของ e:Hev อี แอล Plus เนี่ยจะไม่มีนะครับก็คือในเรื่องของพับเบาะได้ด้วยโอเค Wireless Charge ก็จะยังไม่มีเช่นกันนะครับจะมีในเกรด e:Hev อาร์ เอส เท่านั้นนะครับ ราคาและตัวรถจริงสเปคจริงนะครับเราจะเปิดประมาณช่วงเดือนมิถุนายนอย่างที่ผมบอกนะครับช่วงนี้ครับที่เรา เปิดตัวในช่วงนี้นะครับอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยเรามีแคมเปญพิเศษครับ พิเศษนะ โดยปกติแล้วครับถ้าลูกค้าสั่งจองก่อนที่รถจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเราจะมีเป็นของขวัญพิเศษให้นะครับก็คือ Ultimate Care นะครับ Ultimate Care ตรงนี้ของ Civic นะครับ e:Hev นะฮะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าลูกค้า Booking เข้ามาก่อนที่จะเปิดตัวเนี่ย รับฟรีไปเลยฮะ ถามว่า Ultimate Care สำคัญยังไงนะครับโดยปกติแล้วนะฮะ Honda นะครับหรือแบรนด์ต่างๆนะครับเราจะรับประกัน warranty รถเนี่ยอยู่ที่ สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน Ultimate Care ตรงนี้ครับเรามีการรับประกันคุ้มครองเพิ่มให้อีก สอง ปี สี่หมื่น โลนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนเช่นเดียวกันครับ สำหรับลูกค้าที่ สนใจ Booking หรือสั่งจองก่อนที่จะเปิดตัวนะครับสามารถที่จะ walk in เข้าไปได้ที่ Honda ทุกสาขาเนาะแต่ว่าผมเองเนี่ยจะอยู่ที่สาขาถนนนราธิวาสนะครับอยู่ตรงข้ามโลตัสพระรามสามเป็น Honda พระรามสามนะครับ Honda พระรามสามของเรานะครับมีรถมากที่สุดแล้วนะครับมีทั้งหมดเจ็ดสาขา เจ็ดสาขานะครับต้องบอกแบบนี้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่ไปทดลองขับได้ทุกรุ่นนะครับช่วงนี้นะครับอาจจะต้องดูเป็นคลิปวิดีโอไปก่อนนะครับดูรีวิวตรงนี้ไปก่อนนะฮะต้องบอกว่าฝากไปด้วยนะครับสำหรับแคมเปญดีๆแบบนี้นะครับจอง ก่อน สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับถึงจะได้แคมเปญ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทสำหรับ Ultimate Care นะครับยังไงวันนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับแล้วก็ลาไปก่อนสำหรับรุ่น All New Civic e:Hev อาร์ เอส รุ่นนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะฮะแชร์ได้เลยนะครับเพราะว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้เห็นตัวจริงนะครับ ฝากไปด้วยครับสวัสดีครับ